โอ้โห เป็นไงครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้ครับ เปิดตัวแปลกตาหน่อยนะครับ วันนี้มาคุยกับเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอาง ไม่รู้หลักกี่สิบล้านร้อยล้านพันล้านก็ไม่รู้ แต่แค่รถคันนี้เขาก็ซิบบอกผมเมื่อสักครู่ว่าคันนี้เนี่ยก็แตะแปดหลักแล้วนะครับเคียงข้างผมวันนี้ครับ น้องไทด์ พัชรพลครับไทด์สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ครับผมโอ้โห
บสวัสดีครับ
คุณผู้ชมวันนี้ติดตามนะครับว่าแรงบันดาลใจของคนที่ลุกขึ้นมาทำธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้เริ่มต้นจากไหนนะครับ แต่ว่าไทย สวัสดีค่ะ นี่ปกติก็มีน้องมากางร่มรับอย่างนี้ทุกวัน
ครับมาดูแลต้อนรับครับคนที่เข้ามานะฮะก็จะได้รู้สึกว่าอบอุ่นนะฮะในการที่เข้ามา Ireal Plus ของเราครับ
อบอุ่นมากเลยพี่ขอพากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
<laughs> ครับ
ไทยพี่งงอย่างหนึ่งอันนี้ธงอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือ
เข้ามาตอนแรกนึกว่าอยู่สถานทูต
ครับปีหน้าจะมีสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้นก็คือการเปิด เอ อี ซี นั่นเอง
ครับ
นะฮะธงนี้ก็คือธงอาเซียน
ครับ
Ireal Plus ของเราตั้งใจจะเป็น Beauty Hub ของอาเซียนนะฮะต้องการที่จะทำให้สินค้าไทยของเราส่งออกไปทั่วอาเซียนเลยครับก็เลยเป็นการต้อนรับการเปิดอาเซียนนั่นเอง
คือพอสินค้าไปประเทศไหนก็ต้องเอาธงมาปักเอาไว้
ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ
อย่างนี้ถ้าอีกสัก คือมีมากกว่านี้ด้วย
มีมากกว่านี้ครับจริงๆเราส่งไปทั่วโลกแล้วครับแต่นี้เราก็ยึดอาเซียนเป็นหลักก่อนเพราะจะเปิดอาเซียนครับ
เออก็อีกไม่นานถ้าเกิดว่ามันไปทั่วโลกจริงๆก็ต้องติดธงยาวไปเลยร้อยกว่าประเทศ
ฮะ ครับ <laughs> ครับคงไม่ไหวครับเต็มพื้นที่ ครับ
อ่าเนี่ยนะครับวันนี้คุยกับสุดหล่อท่านนี้นะครับเดี๋ยวให้ไทยพาเข้าบ้านหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
โอ้โห
ยินดีครับเรียนเชิญครับ
มีร่มด้วยนะเนี่ย
อ่าครับ
ฝนกำลังมาพอดี อ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกัน
ครับ
ครับผม
เรียนเชิญเลยครับ
อ๋อส่งถึงบ้านเลยนะ
ครับ
พี่ถึงอยากไปส่งน้องถึงบ้านเหมือนกัน
ครับ
อ้าวนี่เข้ามาข้างในแล้ว
ครับพี่
อันนี้คือเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้แซวเล่นว่าบ้านแต่ว่าความจริงมันดูเหมือนเป็นออฟฟิศหรือเป็นอะไรครับเนี่ย
ครับของเรานะครับเราเป็นโรงงาน Ireal Plus สังเกตว่าของเราเนี่ยจะทำโรงงานไม่เหมือนโรงงานเลยนะปกติโรงงานทั่วๆไปจะเหมือนกับมีปล่องควันดูน่ากลัวน่ากลัวแต่ของเราเนี่ยทำโรงงานแบบสวยงาม
ครับ ครับ
นะบนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอดอนตูมแห่งนี้นะฮะเราก็เป็นโรงงาน Ireal Plus นะฮะโครงการมีทั้งหมด แปด อาคารแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว สี่ อาคาร
ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนโชว์รูมครับในการที่เวลามีลูกค้าเข้ามาก็จะมารับรองดูแลลูกค้าที่นี่ครับ
อือหือเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไทยพี่ถามก่อน
ครับ
ไทยอายุเท่าไหร่เนี่ย
ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีฮะ
อายุยี่สิบสี่
ครับ ยี่สิบสี่ ปี
มีธุรกิจของตัวเอง
ครับครับ
เท่าไหร่ร้อยล้านหรือพันล้าน
ครับตอนนี้ก็ขออนุญาตไม่เอ่อไม่ไม่ขอเอ่ยตัวเลขละกันแต่เอาเป็นว่าถ้า search ใน เอฟ ดี เอ ปัจจุบันนี้เนี่ยสินค้าเราผลิตให้กับแบรนด์ต่างๆประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย product ทั่วโลกแล้ว
โอ้
แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัล พี เอ็ม Award นะฮะซึ่งถือเป็นรางวัลสูงสุดที่รัฐบาลได้มอบให้กับผู้ส่งออกนะฮะเราก็ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ล่าสุดได้รับรางวัลเพชรพาณิชย์ฮะซึ่งถือเป็นรางวัลสูงสุดของกระทรวงพาณิชย์ครับ
อืม อืม โอ้โห
ดังนั้นก็ลองคำนวณตัวเลขเอาเองแล้วกันนะครับ
อายุ ยี่สิบสี่ธุรกิจใหญ่โตมีแบรนด์ของตัวเองขับปอร์เช่มีโรงงานมีบ้าน
ครับ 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 อ่าครับ ครับ
ตอนพี่อายุ ยี่สิบสี่ถือซื้อมือถือใช้เองพี่ก็ดีใจแล้ว
อ๋อครับครับ
โอ้โหนี่สุดยอดนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักไทด์กัน
ครับ
ไปนั่งคุยกันสักหน่อยดีกว่า
ครับเรียนเชิญครับ
อ่าครับ ก่อนอันนี้ผมไปบ่นกับเพื่อนคนหนึ่งครับว่ารายการเด็กสมัยนี้ช่วงแรกๆเนี่ยส่วนมากจะสัมภาษณ์คนรุ่นใหม่ที่ทำอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะทำธุรกิจเล็กๆที่สร้างความฝันให้กับใครหลายคนมักจะไม่ค่อยเจอใครที่ทำธุรกิจอะไรใหญ่ๆครับเพื่อนผมเลยแนะนำมาว่าให้มาสัมภาษณ์น้องไทด์รับรองว่าใหญ่จริงๆแล้วพอมาเห็นนี่ใหญ่จริงๆไทด์
ครับ
ธุรกิจใหญ่โตมากเล่าหน่อยว่าเริ่มต้นยังไงครับธุรกิจนี้
ครับ ครับคือย้อนกลับไปนะครับตอนนั้นเนี่ยไทยก็มีความฝันที่อยากจะอยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนที่ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลำบากมาตั้งแต่เด็กๆกันนะครับแต่ก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นข้าราชการครูนะครับอยู่ที่ทางจังหวัดตราดครับแล้วก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมากไทยก็รู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจสร้างธุรกิจเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่อย่างสุขสบายนะครับเพราะว่าเราอยากจะตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ตรงสิ่งนี้เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เรามาทำธุรกิจก่อนนะฮะพอไทยตั้งใจจะทำธุรกิจแล้วสิ่งหนึ่งก็คือไทยต้องศึกษาหาความรู้ก่อนเลยไทยก็จบปริญญาตรีนะฮะที่รามคำแหงตอนอายุ
ครับ
สิบเก้า ครับคณะนิติศาสตร์แล้วก็จบปริญญาโท
ครับ
เอ็ม บี เอ ที่รามคำแหงเหมือนกันตอนอายุ ยี่สิบ ฮะทีนี้ธุรกิจเนี่ยก็เริ่มสร้างในห้องเรียนครับโดยตอนนั้นนะครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะก็มีวิชาหนึ่งของคณะ เอ็ม บี เอ นะฮะ
ครับ
Master Degree นะครับก็ชื่อว่าวิชาแผนธุรกิจสอนโดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์นิเวศธรรมะจำชื่ออาจารย์ได้แม่นเลยอาจารย์ได้ให้นักศึกษาครับจับกลุ่มกันประมาณสิบคนจำลองธุรกิจขึ้นมาในห้องเรียน นะฮะไทยก็เลยทำธุรกิจเครื่องสำอางในห้องเรียนเลยนะฮะตั้งชื่อว่าแบรนด์ไอเรียว
ครับ
นะฮะออกแบบโลโก้อะไรต่างๆในห้องเรียนนะฮะโลโก้ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นโลโก้ที่ออกแบบในห้องเรียนชื่อแบรนด์ก็ตั้งในห้องเรียนครับดังนั้นนะครับพอจบวิชานี้มาแล้วไทยก็บอกกับพี่ๆว่ามีพี่ๆท่านไหนบ้างในกลุ่มที่อยากจะเอาธุรกิจนี้ไปทำจริงก็ไม่มีใครเอาไปทำจริงเลยก็ไทยก็เลยบอกอนุญาตว่างั้นไทยขอเอาธุรกิจนี้มาทำจริงนะ
ครับ
มาสร้างจริงเลยคือไม่อยากให้อยู่ในแค่ในห้องเรียนน่ะเรียนแล้วจบแล้วจบเลยก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเพราะไทยมองว่าธุรกิจเครื่องสำอางจะเติบโตอีกมาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับปีหน้าจะมีการเปิด เอ อี ซี
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าธุรกิจในประเทศไทยเรานะฮะที่รับประโยชน์สูงสุดในการเปิด เอ อี ซี เนี่ยมีอยู่ห้าประเภทฮะเขาบอกอันดับหนึ่งเลยเรื่องของความงาม อันดับสองคือเรื่องของสุขภาพ แต่สาม สี่ ห้าที่จำไม่ได้ฮะแต่เขาบอกเลยว่าความงามเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะอะไรเพราะตอนนี้ประเทศไทยเรานะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งด้านเครื่องสำอางของอาเซียนอันนี้ทราบใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ก็เลยคิดว่าเราทำเครื่องสำอางนั่นแหละแล้วเครื่องสำอางเป็นอะไรที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลเยอะมากนะฮะเราสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าเรามาทำเครื่องสำอางครับ
ครับ อืม ครับ อืมแต่ความจริงนี่มีที่มาที่ไปคือคุณพ่อคุณแม่ไทย
นะ ครับ
หลังจากที่ทำเอ่อออกจากข้าราชการแล้ว
ครับ
ก็ขายเครื่องสำอางด้วยใช่ไหม
ครับ หลังจากนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เปิดร้านขายเครื่องสำอางเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งอยู่ที่ดอนเมืองครับทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะฮะที่ดอนเมืองเคยเห็นไหมครับเวลาเราไปดอนเมืองก็จะมีช็อปร้านเครื่องสำอางเล็กๆอยู่หลายๆ
ครับ ฮะ เป็นบูธเล็กๆนะนะ
ตอนนั้น ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีโรงงานเองนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้ค้าส่งค้าปลีกอะไรก็ว่าไปแล้วพอไทยจบปริญญาโทแล้วไทยก็มองว่าเครื่องสำอางเนี่ยเราไม่อยากจะขายอยู่ในเพียงแค่ในในช็อปเล็กๆแค่นั้นอย่างเดียวเรามองว่าเครื่องสำอางที่ดีจะต้องมีแบรนด์
ครับ
แล้วแบรนด์นี้จะต้องส่งออกต่างประเทศด้วยเราก็มองอย่างนั้นหลังจากนั้นนะฮะไทยก็เลยมาสร้างเป็นโรงงานเลยก็กู้เงินเองเลยนะฮะครั้งแรกตอนอายุยี่สิบนะฮะก็กู้ก้อนแรกก็ประมาณห้าล้านบาทก็ตอนนั้นเนี่ยไปกู้กับหลายๆแบงค์ไม่มีแบงค์ไหนให้เลยนะฮะสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าไปติดเรื่องของอายุครับก็บอกว่าแผนธุรกิจคุณก็โอเคนะแต่ว่าไปติดเรื่องของอายุว่าคุณอายุแค่ยี่สิบคุณจะกู้เงินครั้งแรกได้ไงนะไม่มีแบงค์ไหนให้เลยก็ตกไปหลายแบงค์
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ไปปรึกษากับแบงค์หนึ่ง ก็คือธนาคารกรุงไทยฮะแล้วก็ไปปรึกษาว่าเรามีตั้งความตั้งใจจริงนะที่จะทำธุรกิจนี้ส่งออกต่างประเทศเราอยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมาเราอยากจะสร้างโรงงานขึ้นมา
ครับ
ก็เลยได้เงินก้อนแรกมาห้าล้านอันนั้นคือเมื่อนานมาแล้วตอนอายุยี่สิบนะฮะก็สร้างโรงงานเล็กๆก่อนตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีการเอานะฮะก่อนที่จะไปกู้นะฮะต้องมีแผนธุรกิจก่อนหลังจากที่ไทยจบปริญญาโทแล้วใช่ไหมครับไทยก็เอาแผนธุรกิจในห้องเรียนเนี้ยไปปรึกษากับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เขามีโครงการชื่อว่าโครงการต้นกล้าทูโกฮะ
ครับ
ส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยไปสู่สากล
อืม
นะฮะก็เลยไปปรึกษากับกรมเขาเขาก็วางแผนธุรกิจให้หมดเลยออกแบบแม้กระทั่งแพคเกจจิ้งให้
ครับ
ออกแบบแม้กระทั่งเรื่องของแผนการตลาดให้เราจะรุกตลาดไปประเทศไหนก่อนมีการทำ SWOT ไฟ Force ทำ Matrix ให้หมดเลยแล้วก็มีการพาไป matching แต่ละประเทศด้วยไทยไปส่งออกครั้งแรกในย่านอาเซียนเนี่ยก็ไปกับกรมไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ ครับ
นะฮะในการที่ไปกับกรมตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มสร้างโรงงานขยายมาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดก็โรงงานแห่งนี้ฮะ
อืม
บนเนื้อที่สิบสองไร่
อ่านี่คือที่มาที่ไปนะแต่ว่าไทยเคย
ครับ ครับ
เคยคิดบ้างไหมว่าทำไมเราถึงทำใหญ่โตขนาดนี้ครับทำไมความจริงเนี่ยทำธุรกิจใหญ่ระดับหนึ่งก็พอแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้เราอยากทำธุรกิจเครื่องสำอางที่ส่งออกไปมากขนาดนี้ครับ
ครับ ครับคือไทยก็มองอย่างนี้ครับว่าวันหนึ่งนะฮะตอนสมัยไทยเรียนอยู่เนี่ยที่มหาลัยไทยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับของพี่บัณฑิตอึ้งรังสี
ครับ
ที่เป็นวาทยกรเอกของโลกนะฮะแล้วก็ พี่บัณฑิตได้กล่าวไว้ประโยคนึงเขาบอกไว้ว่า คนเราอะทำคิดเล็กกับคิดใหญ่เหนื่อยเท่ากัน
ครับ
นะท่านบอกอย่างนี้พี่บัณฑิตนะฮะเขาท่านก็เลยมองว่าเออจริงๆนะเราคิดเล็กกับคิดใหญ่สุดท้ายเหนื่อยเท่ากันฮะดังนั้นเนี่ยเราสู้คิดใหญ่ไปเลยไม่ดีกว่าหรอ ใช่ไหมฮะดังนั้นนะฮะก็เลยคิดว่าไทยเลยทำใหญ่เลยทำโรงงานใหญ่ไปเลยทีเดียวดีกว่านะฮะแล้วก็หลังจากนั้นไทยก็มองว่าเครื่องสำอางของเราของไทยเรานะฮะจะมีโอกาสเติบโตสูงอีกมากไทยเลยมั่นใจเลยว่า
ครับ
เราทำเล็กๆไม่ได้แล้วเพราะว่าพอเปิดอาเซียนปุ๊บนะฮะมูลค่าตลาดเราจะเพิ่มขึ้นเป็นโอ้โหมหาศาลมากเราต้องสร้างฐานการผลิตที่ดีที่ใหญ่นะฮะรองรับการเปิดตลาดอาเซียนเอาไว้ด้วยก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องสร้างโรงงานใหญ่ขึ้นมาแต่ที่สำคัญนะครับ
อืม อืม
โรงงานเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราคือลูกค้าของเรา
ครับ
คนที่มาทำธุรกิจร่วมกับเรานะฮะเพราะว่าของ Ireal Plus เราจะมีธุรกิจในการสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าในการที่จะคือธุรกิจมันจะมีสองประเภทก็คือ business to consumer
ครับ
กับ business to business นะฮะ business to consumer คือเอาไปขายถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยแต่ของไทยเนี่ยเป็น business to business ครับคือขายให้กับกลุ่มธุรกิจนักธุรกิจที่อยากสนใจลงทุนทำเครื่องสำอางนะฮะไทยก็ใช้วิธีนี้ก็เลยลูกค้าเนี่ยที่เป็น business to business ของเรานะฮะโตเร็วกันมากยกตัวอย่างเช่นล่าสุดก็มีแบรนด์หนึ่งนะที่เราผลิตสินค้าให้เขาเนี่ยยอดขายปีแล้วสามร้อยกว่าล้านเนี่ยแต่เรามีลูกค้าอย่างเงี้ยประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย product นะฮะก็คิดดูแล้วกันซึ่งเราสามารถที่จะสร้างให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะในประเทศที่ในการที่นำนำเงินเข้าประเทศได้ด้วยเพราะเราเน้นในการส่งออกต่างประเทศ
อืม
นะฮะพอคนที่ส่งออกต่างประเทศก็นำเงินเข้าก็จะเกิดการหมุนเวียนที่ดีของเศรษฐกิจนั่นเอง
อืมนี่นะครับเป็นวิสัยทัศน์นะครับเราก็ได้รู้จักธุรกิจของไทยแล้วว่าสเกลขนาดไหนนะครับใหญ่จริงๆคุณผู้ชมใหญ่สมกับที่เพื่อนผมแนะนำมา
นะฮะ ครับ ครับ
ไม่น่าไปบ่นเลยว่ามีแต่ธุรกิจเล็กๆ
<laughs> ครับ
เจอใหญ่เข้าไปสมใจนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนนะครับช่วงหน้าให้ไทยพาไปดูโรงงานหน่อยอันนี้เป็นโรงงานใหม่
ครับ โรงงานใหม่ครับ
ไปดูกันว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับผลิตเครื่องสำอางได้มากขนาดนี้ครับ กลับมาช่วงที่สองของเด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้นะครับกับนักธุรกิจสมัยนี้น้องไทด์ พัชรพลนะครับช่วงแรกไปดูบริเวณข้างหน้านะครับบริเวณโชว์รูมไปแล้วแล้วก็ให้ไทยพานั่งรถไปแล้วนะครับ มาดู
ครับ
ที่มาที่ไปของธุรกิจนี้นะครับ ส่วนของ
ครับ
โรงงานกันบ้าง ข้างหลังนี่คือโรงงานเหรอเนี่ย
ครับอันนี้คือส่วนของหัวใจสำคัญนะฮะของโรงงาน
เออ
Ireal Plus ของเราเลยก็คือ
ตกตกแต่งเหมือนบ้านเลยนะ
โซนโรงงานด้านการผลิตครับ
เห็นแป๊บๆนึกว่าบ้านมากกว่าโรงงานถ้าไม่บอกนี่ไม่นึกไม่นึกว่าเป็นโรงงาน
ครับเพราะว่า ใช่
ฮะ
ครับคือสังเกตว่าเเราจะทำโรงงานให้ไม่เหมือนโรงงานฮะเพราะเราต้องการที่จะให้พนักงานหรือทีมงานที่อยู่กับ
ครับ
Ireal Plus เราทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเขาได้มาท่องเที่ยวธรรมชาติทุกวัน พอเขารู้สึกอย่างนี้เวลาเราทำงานก็รู้สึกมีความสุขผลงานคุณภาพสินค้าออกมาก็จะดีตามไปด้วยตรงนี้สำคัญนะครับ
อืม อืม ครับ
เราก็เลยทำโรงงานทุกอย่างให้ดูดีนะฮะเป็นธรรมชาติสวยงามรักสิ่งแวดล้อมหมดเลยแม้กระทั่งทางเข้าตรงนี้
อืม ครับ
อันนี้เป็นทางเข้าห้องครัวสำหรับห้องอาหารอาหารพนักงาน
ครับ
ก็จะแต่งสวยงามเหมือนกับเดินเข้าสวนหย่อมเข้าไปนะฮะซึ่งตรงนี้ก็โซนโรงงานเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะฮะเรียนเชิญเลยครับ
อื ม ไปไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม
เชิญเลยครับ
ครับ เข้ามาในโรงงาน
ครับ ใช่ครับ
มีมาตรฐานนะ ต้องสวมเสื้อคลุมเสื้อกาวคลุมนะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราเนี่ยได้มีการสร้างโรงงานนะฮะตามมาตรฐาน
ครับ
จี เอ็ม พี อาเซียน
ฮะ
นะซึ่ง จี เอ็ม พี อาเซียนเนี่ยเป็นมาตรฐานที่เหนือกว่า จี เอ็ม พี ทั่วไปก็คือเราใช้กันทั้งอาเซียนเลย
ครับ
ถือว่าผ่านยากมากนะฮะตรงนี้แล้วก็สังเกตว่าแม้กระทั่งพื้นของเราเนี่ยเราใช้เป็นพื้น
อืม ครับ
อีบ็อกซี่
อ๋อ
เป็นพื้นที่ป้องกันความสะอาดต่างๆได้อย่างดีมาก
เออครับผมอ่ะ
นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเรียนเชิญเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ
สวมทับนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียว
จะขอชุด
ทีมงานที่มาวันนี้ที่เข้ามานี่ช่างพงช่างภาพต้องสวมหมดนะ
<laughs>
เออ นี่ แฟรงค์คุณผู้ชมแปลงร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเข้ามาในโรงงานมีมาตรฐานไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียวนะ
ครับ
นี่ทีมงานทุกคนที่จะต้องเดินเข้าไปแปลงร่างทุกคนนะ ชื่ออะไรหนู
พี่ตีค่ะ
ชื่อทิติทำงานอะไรครับ
เป็น produce ให้พี่ค่ะ
เป็นโปรดิวของรายการเด็กสมัยนี้นี่ก็ต้องใส่ชุดด้วยควบคุมความสะอาดใช่ป่ะเป็น
<laughs> ครับ ถูกต้องครับ
produce หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม
โอ้
อีกหนึ่งปีสร้างโรงงานทันเขาไหมอายุยี่สิบสี่
บอกก็ไม่ทันค่ะพี่
ไม่ทันนะ
ครับ
อ้าว อันนี้คือสะท้อนถึงมาตรฐานที่โรงงานนี้มี
ใช่ครับ ครับ
ต้องทำความสะอาดแอลกอฮอล์ทำกันก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็อันดับแรกเลยก่อนเข้านะฮะเดี๋ยวเราล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะฮะอ่า
ฮะ อ่า โอเค
โอเคเป็นเป็นระบบนะฮะเซ็นเซอร์ครับเป็นแอลกอฮอล์ครับ
โอ้นี่เป็นสเปรย์เนี่ย อ๋ออย่างงี้ อ่า ทุกคนนะ
ใช่ครับ ครับ
เจ้าของก็ไม่เว้นนะ
ไม่เว้นครับต้องล้างทุกคนนะครับ
อ่า ไปไปเราเข้าไปข้างในกัน
ครับอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานกดรหัสเข้าก่อนนะฮะ
อ๋อ มีรหัสนะครับไม่ได้เปิดง่ายๆ
ใช่ครับ
อ่า เชิญเชิญเลยครับ
ฮะ
กดรหัสได้เลยครับ เข้ามาข้างในส่วนของโรงงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดหน้ากากนิดนึงนี่ผมนพจักรตัวจริงนะ อันนี้ก็น้องไทยตัวจริง
ครับไทยครับ
เด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้นะครับเข้ามาในส่วนของโรงงานเห็นพื้นสีเขียวๆแบบนี้
ครับ ครับ
ก็ไม่ธรรมดานี่ทำตามมาตรฐานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าของเรานะครับจะสร้างโรงงานการผลิตตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี อาเซียน
ครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ย จี เอ็ม พี อาเซียนไม่ใช่ จี เอ็ม พี ธรรมดา
ครับ
เพราะทั่วไปแต่ก่อนจะเป็นแค่ จี เอ็ม พี เฉยๆแต่ตอนนี้เป็นระดับอาเซียนแล้วซึ่งมาตรฐานจะสูงกว่าเดิมมาก
เออ
แม้กระทั่งพื้นที่เราใช้สังเกตว่าของเราเนี่ยไม่ได้สร้างโรงงานตามมาตรฐานแต่เราสร้างเหนือมาตรฐานครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นอีม็อกซี่ตรงนี้เนี่ยเขาไว้ใช้สำหรับโรงงานผลิตยา
ครับ
ผลิตยาที่บอกต้องการการปลอดเชื้ออย่างดีมากเลยแต่เราทำเหนือมาตรฐานเพราะว่าท่านนะฮะที่เป็นหัวหน้าทีมวิจัยของเราก็คือท่านนายกสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยหรือว่าท่านเภสัชกรธีรวุฒิพงษ์เศรษฐไพศาลนั่นเอง
อืม ครับ
วันนี้พอดีท่านมีติดสอนนะฮะกับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยครับเพราะท่านเป็นอาจารย์หมอด้วย
ครับ
วันนี้นะฮะเขาก็เลยมานำพาดูโรงงานให้เองเลยแล้วกันนะฮะโดยนะฮะด้านในตรงนี้โรงงานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง
เออ
homogenizer ที่เราใช้ในการผลิตเครื่องสำอางเครื่องนี้เป็นโน้ตฮาวของเยอรมันและญี่ปุ่นครับ
ครับ อืม
ซึ่งเราสามารถผลิตนะฮะวันหนึ่งเนี่ยได้ขั้นต่ำห้าตัน
ครับ
เราผลิตได้ต่อวันนะฮะห้าตัน
อันนี้ผลิตอะไรออกมาเป็นครีมหรือเป็นอะไร
ผลิตเป็นสกินแคร์เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางคือเครื่องสำอางแปลว่าครีม
ใช่ฮะ หมดเลย
ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นพวกเซรั่มมอยเจอไรเซอร์บอดี้โลชั่นหรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ได้
เออ อ๋อเครื่องเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ฮะใช่ฮะใช้ตรงนี้
โอ้โห เออนี่นี่นี่อันนี้คือ
ครับ
เทคโนโลยี
ใช่ฮะ
เพราะว่าตอนแรกผมเข้าใจว่า ครีมแบบหนึ่งก็ต้องเครื่องแบบหนึ่งความจริงเครื่องเดียวได้หมดเลย
ครับ ครับ ก็ก็เรามีหลายเครื่องครับจริงๆแล้วเพราะเรามีหลายห้อง
ฮะฮะ
เครื่องผลิตสบู่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราจะมี
ครับ
แต่ละห้องก็จะเป็นเจาะๆไปเป็นห้องเลยอันนี้จะเน้นในเรื่องของพวกที่เป็นสกินแคร์เรื่องของเซรั่มมอยเจอไรเซอร์อะไรพวกนี้เป็นหลักที่อยู่ข้างในนี้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดปัจจุบันนี้เลยนะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับผลิตไซส์เล็กๆสเกลเล็กๆเช่นบางคนเป็นนักธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี ใหม่ๆเช่นนักศึกษาหรือใครก็ตามที่อยากทำเครื่องสำอางใหม่ๆ
อืม ครับ
ทำไม่ว่าจะเป็นอยากเริ่มสักห้าโลก่อนสิบกิโลก่อนเราก็มีเครื่อง homogenizer แบบเล็กๆตั้งโต๊ะตรงนี้
ครับ
นะฮะผลิตให้กับคนที่สมมติมีทุนเนี่ยเพียงแค่หลักหมื่นก็สามารถเริ่มธุรกิจได้แล้วแต่ปกติเวลาเราผลิตเราก็ผลิตไซส์เป็นส่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์อยู่แล้วแต่เราก็มีการส่งเสริม
อืม อืม
เอส เอ็ม อี นะฮะที่ผู้ประกอบการใหม่ๆด้วยแม้คุณมีทุนเท่าไหร่เราสามารถทำให้คุณได้หมด
ครับ อืมอันนี้เราเข้ามาในโรงงานแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เดินอยู่ก่อนที่จะเข้ามาโรงงานเนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าไทยพยายามสร้างต้นไม้ด้วยไหม
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าของเรานะครับเราจะสร้างโรงงานการผลิตด้วยวิธีรักธรรมชาติโรงงานไอโรพลัสของเราได้รับรางวัลโรงงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดีเด่นด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
รับรางวัลจากท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมมาปีล่าสุดนี้
ครับ
ซึ่งเราสังเกตว่าภูมิทัศน์โดยรอบเนี่ยเราเป็นโรงงานที่มีต้นไม้เยอะมากมาย สังเกตตอนเข้ามาเจอต้นใหญ่ๆใช่ไหมฮะต้นไม้ซึ่งเป็นต้นมหาโชคต้นมาทับอายุประมาณสองร้อยกว่าปีตรงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยก็เป็นมีความหมายทั้งนั้นเลยฮะ
อืมคือถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานอื่นที่
ครับ
คิดเฉพาะธุรกิจตัวเองอาจจะตัดต้นไม้นั้นทิ้งไปแล้ว
ครับ ใช่
แต่ว่าไทยเก็บเอาไว้เพราะว่ารักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ถูกต้องครับรักสิ่งแวดล้อม
เออ อีกอย่างหนึ่งคือคนงานแรงงานต่างๆข้างหลังเห็นบอกว่าเป็นบ้านพัก
ครับ บ้านพักพนักงานฮะตรงนั้นเป็นบ้านพักพนักงานที่เราจะใส่ใจดูแลพนักงานอย่างดี
ครับ
ดูเหมือนกับไม่เหมือนกับบ้านพักพนักงานนะเหมือนกับรีสอร์ทมากกว่าจริงไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องการใส่ใจให้พนักงานอยู่ดีกินดีมีความสุขครับ
ครับผมนี่นะครับเด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวก่อนถอดหน้ากากนิดนึงถามคำถามสำคัญ
ใช่ ครับ ครับ
มีแฟนยังครับ
อ๋อ เราทำงานอย่างเดียวครับไม่ได้เรื่องแฟนเราไม่ได้คิดครับ
ยังไม่ได้คิดเลยนะโอ้โห
ครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังมีแรงอยู่แล้วก็ลงทุนทำลงแรงลงใจไปเราเต็มที่ตอนนี้ไทยแต่งงานกับงานแล้วเรียบร้อยก็คืองานเราเนี่ยแหละเป็นแฟนของเราครับ
เออ โอ้โห อ๋อครับผมแล้วความฝันในอนาคตอยากทำอะไรเพราะว่าสำหรับหลายคนบอกแค่นี้ก็พอแล้วนะ
ครับ ครับ
ไทยมองไปยังไงอายุเพิ่งยี่สิบสี่เอง
ครับ ความฝันอนาคตของไทยนะครับไทยก็ต้องการที่จะสร้างเครื่องสำอางพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะฮะให้สู่ตลาดโลกให้มากขึ้นแล้วต้องการที่จะทำให้สังคมนี้เป็นสุขนะฮะด้วยการที่พอเราทำธุรกิจเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะฮะเรามีเงินสั่งสมแล้วเราก็เอาเงินเหล่านั้นปัจจัยเหล่านั้นไปช่วยเหลือสังคมต่อไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสังคมในไทยหรือสังคมในอาเซียนเราก็จะช่วยเหลือแบ่งปันเงี้ยเสมอมาครับ
โอ้โหสุดยอดครับจับมือหน่อย
ครับ
ดีใจที่รู้จักไทยนะครับครับผมวันนี้เด็กสมัยนี้คุณผู้ชมย้ำอีกหนึ่งครั้งอายุ
ครับพี่
ยี่สิบสี่ ปีครับที่คุยกันมาตลอดรายการนี่คือสิ่งที่สองมือของน้องไทยได้สร้างเอาไว้ครับติดตามชมเด็กสมัยนี้ในสัปดาห์หน้านะครับเวลาเดิมวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะครับจะพาไปดูว่าสัปดาห์หน้าจะมีเด็กสมัยนี้ที่ทำอะไรดีๆให้กับสังคมไทยครับวันนี้ลาไปก่อนไทยสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลาไปก่อนครับ วันนี้เด็กสมัยนี้จะไปคุยกับนายจอห์นวินยูซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลในแวดวงของคนยุคใหม่และแวดวงของสื่อและข่าวการเมืองในประเทศไทยจอห์นสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเนมครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้บุกมาถึงสตูดิโอนะครับเป็นทั้งสตูดิโอเจาะข่าวตื้น
ครับ ครับ สตูดิโอใหม่อะ
ครับ
เออจริงๆแล้วเราเคยอยู่เอ่ออยู่ใกล้ชิดกันตอนถ้าเป็นแบบสตูดิโอแบบเริ่มแรก
สามปีที่แล้ว
โอ้โห นานมากอะ
เป็นมุมเล็กๆเลยนะตอนนั้น
<laughs> ครับ
ติดตามได้ในรายการเด็กสมัยนี้